อืม คุยเลย คำใหญ่ๆจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูป่นปลาดุกแซ่บๆค่ะพี่น้องคะกับลวกผักเนาะค่ะเนาะก็จะมีทั้งผักลวกแล้วก็ผักสดค่ะพี่น้องคะแล้วก็จะมีส้มผักแซ่บๆคือกันค่ะพี่น้องคะผักมื้อนี้นะคะก็จะมีอันนี้เป็นผักสดก็จะเป็นผักกาดดอกค่ะพี่น้องแล้วก็ผักกาดแล้วก็มะเขือนะคะเนาะแล้วก็มีหมากลิ้นไหม้นำค่ะพี่น้องคะหรือว่าหมากเพกาค่ะพี่น้องผักลวกก็จะมีมะเขือยาวแล้วก็ผักกระเดานี่แล้วก็หน่อไม้ไล่ต้มค่ะพี่น้องผักกันจองมะเขือพ่วงแล้วก็ผักโขมค่ะพี่น้องค่ะนี่ผักโขมแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะแบบนี้ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะคิดอยากแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ป่นปลาดุกแซ่บๆของเฮา ป่นใส่น้ำปลาแดกนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันจังแซ่บนี่มาจ้ะพี่น้องจ้าคำใหญ่ๆ อืม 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 ผักกันจอง อืม ปลาดุกเฮามันคักค่ะเบิ่ง อืม ครับ อืมครับ เฮ็ดเองคือเก่าจ้ะ ผักกะเดา ยามนี้กำลังมีผักกะเดาจ้ะพี่น้อง อืม ขมอำลำดีครับ อืม หน่อไม้ไร่ต้ม ส้มผักจ้ะ มันอยู่ซื้อมาเด้อจ้ะเด้อ อืม คุยใส่เลยจ้ะ ผักโขมจ้ะ อืม มีถั่วพูนำ มีผักกาดนำ อืม มะเขือพวง แซ่บค่ะน้องกินแบบนี้ ผักมาเป็นสวนเลยแบบนี้ ป่นปลาดุกใส่น้ำมะเจาะ บักเรียนใหม่ ซื้อมาค่ะ อืม คุยเลย คำใหญ่ๆจ้ะ สดก่อนค่ะ กินยามแลงคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ อืม สิช้ำแน่ผักกะเดาก็ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ อืม มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ากินนำกันแซ่บๆจ้ะ อืม ถั่วพู แซ่บ ส้มผักก็แซ่บป่นปลาดุกก็แซ่บจ้ะ กินอันนี้คืออิ่มแรงเลย อืม ส่งหิวข้าว <laughs> มือสั่นนะ กินผักหลายๆค่ะพี่น้อง มันจังมีประโยชน์ พริกกระเทียมต้นหอมมันต้นหอมหัวหอมหนูจิจี้เอาค่ะ อืม อืม ข้างหน้ากับซิมีผักคือกันเนี่ย ผักกันจองกับมะเขือพวงจ้ะ ลวกผักมาแบบหลายแล้วค่ะมื้อนี้ อืม ลูกโดดนี่ก็เผ็ดดีครับ กัดทีเดียวรู้เรื่องเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้อากาศก็ร้อนคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ลืมเลยว่าเป็นหน้าหนาวปานหน้าร้อนพี่น้อง ปานหน้าร้อนเดือนเมษาเนี่ย อ่อนๆ ผักหลายครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะกินอันใดก่อน อืม ทำนะ อืม หัวล่างเนี่ย มันดีค่ะค่ะป่นปลาดุก แซ่บๆ อืม ลืมกินอันนี้เลยจนสิอิ่มละ อิ่มแล้วเหรอคะบัดนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะคลิปมันสียาวโพดเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเริ่มมาอันนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ